And they're actually the ones carrying out the orders.
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่เรือรบสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ Type CVN 70 นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสที่จะมาติดตามคณะนะครับ ในการที่จะดูในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรือลำนี้นะครับสามารถที่จะบรรจุเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงแบบทางในการดีด หรือว่าใช้เครื่องส่งอากาศยานขึ้นสู่น่านฟ้านะครับ เป็นเหมือนเรือบัญชาการนะครับ หรือว่าเรือหลักในการเดินทางของเครื่องบินนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทางขึ้นเรือนะครับ USS Carl Vinson วันนี้ไกด์ของเราก็จะเป็นพี่ทหารคนสวยนะครับ
สำหรับ CVN 70 นะครับ ก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ไทที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับณปัจจุบันนะครับข้างๆเรือก็จะมีอุปกรณ์นะครับในการที่จะดูแลความปลอดภัยนะครับ อันนี้จะเป็นหอบังคับการบินนะครับของCVN 70 นะครับ
So we're in our hangar bay right now, and our hangar bay is where we take the aircraft for maintenance and any repairs. So we have aircraft, most of our aircraft right now is on our flight deck, which is where I'm going to be taking you all next. So if you'll follow me.
F-35 นะครับ แล้วก็ Super Hornet F-18 นะครับ จอดอยู่แบบเยอะมากเลย แล้วก็มี Seahawk นะครับที่เป็นพับหางได้นะครับ อันนี้ก็จะมี Hawkeye นะฮะเจ้า
The flight deck.
I can check the photo.
Yes, of course.
Yes.
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เมน ห้องเก็บเครื่องบินนะครับที่ใต้โครงหลังคานะครับของสนามบินนะครับ ซึ่งข้างบนนะครับก็จะเป็นรันเวย์นะที่จะปล่อยเครื่องบินรบนะครับขึ้นสู่อากาศนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินนะครับ ถ้าสมมติว่า ในการภาวะฉุกเฉินหรือว่าอะไรก็ตาม อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องบินนะครับ ซึ่งข้างหลังนะครับก็จะมี เราจะเห็นว่าจะมี F-18 Hornet นะครับ ที่โรงซ่อมเครื่องบินนะครับอยู่นะครับ แล้วก็ มี F-35 นะครับจอดอยู่ ข้างในนะครับ ก็จะสามารถที่จะให้ ทุกคนนะครับเป็นจุดศูนย์รวมพลนะครับ ครับกว้างขวางมากครับ ยาวประมาณ 300 กว่าเมตรนะครับ ก็กว้างมากเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็น ธงเขานะครับในเรื่องของ โลโก้นะครับ โลโก้ของ CVN 70 นะครับ ก็จะเป็น ปีกนะครับกับสมอนะครับ ตรงนี้เลย ธงสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เราได้ เปลี่ยนมาแล้วหนึ่งอัน ครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ส่งอากาศยานขึ้นสู่น่านฟ้านะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับ โดยที่ ไม่ได้ส่งเครื่องบินจาก สนามบินนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสนามบินลอยน้ำนะครับ ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผม